โตโยต้า โคโรลล่า ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในฐานะรถกระบะขนาดกลางที่พัฒนามาจากพื้นฐานของรถยนต์นั่งโคโรล่าที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ความตั้งใจของโตโยต้าคือการเติมเต็มช่องว่างระหว่างความสะดวกสบายแบบรถเก๋งและการใช้งานแบบกระบะ โดยในรุ่นนี้มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ยังคงความแกร่งไว้ในแบบของรถกระบะ ภายนอกของ โตโยต้า โคโรลล่า ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมพร้อมลายเส้นโครเมียมและไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวคมมีไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเลดที่ดูทันสมัยฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เน้นความล้ำสมัย เสริมความดุดันด้วยกันชนหน้าสีดำด้านพร้อมแผงกันกระแทกด้านล่างส่วนด้านข้างใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมีบันไดข้างให้ในบางรุ่นเพื่อเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง และดีไซน์ของกระบะท้ายถูกออกแบบให้มีขอบสูงเพื่อรองรับสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งติดตั้งไฟท้ายแบบเลดที่มีดีไซน์คล้ายโคโรล่าครอสทำให้ภาพรวมของรถดูสวยงามและมีเอกลักษณ์ในตัวเอง ด้านสมรรถนะ โตโยต้า โคโรลล่า ปิกอัพ สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซินและไฮบริด โดยรุ่นเบนซินจะใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่สำหรับรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเน้นประหยัดน้ำมันแต่ยังให้แรงบิดทันใจในรอบต้น มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐานและอาจมีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อในบางประเทศหรือรุ่นสูงสุด สำหรับการบรรทุกนั้นโตโยต้าระบุว่าสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั่วไปหรือพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ต้องการความคล่องตัว ช่วงล่างหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัท ส่วนด้านหลังเป็นแบบทอร์ชั่นบีม ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักได้ดี และยังให้ความนุ่มนวลเมื่อใช้งานในเมืองระบบเบรกใช้แบบดิสเบรกสี่ล้อในรุ่นบน และมีระบบความปลอดภัยมาตรฐาน Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้เน้นความทันสมัยและใช้งานง่าย คอนโซลกลางแบบลอยมีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้าถึงสิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวในรุ่นสูงสุด เบาะนั่งหุ้มวัสดุผ้าหรือหนังสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยพื้นที่ภายในกว้างขวางมากกว่ารถกระบะทั่วไป เนื่องจากใช้พื้นฐานจากรถยนต์นั่ง มีเบาะหลังแบบพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า มาตรวัดแบบดิจิตอลเต็มระบบขนาด เจ็ด นิ้ว หรือในบางรุ่นอาจได้จอ สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ตามต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบความบันเทิงและระบบความปลอดภัย จัดวางตำแหน่งได้ดีและใช้งานสะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบ Push Start ระบบ Smart Entry และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในรุ่นท็อป ราคาของ Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะระดับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อปขึ้นอยู่กับออปชั่นและประเทศที่วางจำหน่าย ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับรถกระบะขนาดเล็กอื่น ๆ ในตลาดอย่าง Ford Maverick หรือ Hyundai Santa Cruz โดยสรุป Toyota Corolla Pickup สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างรถเก๋งและรถกระบะอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ